สวัสดีค่ะ นี่เรา มาดูเราจะย้ายหลักนะคะ เพราะว่า ทองคำเขาเริ่มจะมีอาการตกมันแล้วนะคะ เริ่มจะตกมันแล้ว
ช่วยดู
นี่ก็แม่พลอยแม่พลอย แม่พลอย
เออมันไปด้วยกัน ยาวหอกนะเอาหอกยาวมาสู้
นี่นะ
เออมาสู้ แต่ถึงว่าไม่เจ็บไม่ตกมันก็ช่างสู้ถ้าเอาหอกไป เรารู้ดี
แม่เกล ดูถูใหญ่เลยถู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  อ่า ขันน่ะ
แต่น้ำคุกช่วย
ขันน่ะถูใหญ่เลยเอา สู้น่ะ นั่น
อย่าไปทำมัน
โอ้ยเนาะ
สวัสดีค่ะ นี่ก็ เขากำลังอาการตกมันนะคะ
ถ้าคนแค่นี้เอาไม่อยู่หรอกเพราะว่ามันตกแล้ว
ไหนอะเรามองตรงไหนอะ
นั่นเห็นไหมมือเอาซ่องเหรอ
ฮะ มองตรงไหนที่มันตก
มันย้อยเด้
ไหนตรงไหนย้อยตรงไหน
ก็อาการไม่มันครบเดือนมันแล้วจบเดือนมันพอดี
อ๋อครบรอบมันเหรอที่สังเกตอ๋อ
เออครบรอบทุกปีมันจะตกของมันตกเดือนกรกฎา
ยังไม่ถึงกรกฎาเลย
มันเตือนไว้ก่อนไง
นี่เพิ่งจะมิถุนา
เออมันเตือนไง
มันเริ่มคือมันเริ่ม
เออมันเริ่ม
เดือนหน้ามันก็จะตกหนัก
ใช่ เพราะว่าถึงครบรอบกำหนดมัน
เราก็พักติดเลยไง ไม่บึ้งกันเลย
โอ้มัน
ไม่เอาไม่เอา
ไม่กลัวมันกลัวอย่ายั่วอย่ายั่วเดี๋ยวจำกูนี่
เฮ้ย
มันไม่ได้กลัวได้มันลืมมาหมดแล้ว
เดี๋ยวสวยอันนี้สวย คือหนึ่ง
ฮะ
อย่าเพิ่งไปอันนี้ยกมันเดี๋ยวให้มันคนตรงมาก่อน มันไปไม่ได้หรอก
มันคืออะไรบ้าง
ไอ้ไม่ดิ้งอะไรเออ
โอ้ยมันเอามาจริงเหรอแต่ละคน
เท่าไหร่มัน
พลอย
ไม่มีหรอกให้เขาไปขอถามหาเอาเอง แล้วคือว่าจะย้ายช่างเขาไม่เตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานพวกอะไร เขานั่งด่าอยู่ว่าไม่ทำหาอะไร
เรื่องอะไรนี่จะเอาคุยกันจะบ้านใคร
<laughs> เดี๋ยวก็ไปหาเรื่องอะไรเขาอีกนะ ฮะ ฮะ เขายืนอยู่เฉยๆก็ไปนี่เขา
ใคร
นั่นแหละ
อยากกิน
<laughs>
วน ลุกสูงดีๆ เออวนดีๆ
<laughs> เดี๋ยวมันก็งับหัวก็ไม่ได้ปากนั่นนะ
ระวังหัวจะติดอยู่นะ
เอายามาใส่มาให้พลอยกินก่อนมาลองดูดิออกฤทธิ์ไหม
มันจะเลือเลย
อีพลอยมันนอนอย่างเดียวเนาะ
ฮะ สเก็ต
อ่ะ
แต่คอยเข้าได้ซุมือมึงนี่ก็เข้าได้มือนี่ มือเศร้านะ คอยเข้ากวดขี่ให้ลูกสาวกวดขี่สบาย ไม่เห็นอย่าง
อันนตกมันละ
แล้วคอยเข้าไปว่าอีกเมืองนึง
ลังเวียงเลย
ชุดใช่เลย
กำลังเวียงเลยนั่นน่ะ
พอมันขึ้นตั้งแต่โดนแล้วคือว่ามันตกมันบอ
หิว หิวหิว หิว
มันตกมันบอ
เดี๋ยวเขาเอามาให้ช้างกิน มาแย่งช้างกินอีก เดี๋ยวเธอ
ว่าไงมันตกมันบ่สุดนะ
นายา
บ่สุด เหรอ
มาแล้ว
เดี๋ยวหมอให้หมอเลย
ใครมา
มันจะหลายอย่างอย่าเอาใส่
ฮะ
ใครพาอีก
ยาหลายอย่าง ฮะ
ลูกน้อง
โอ้
แต่ครับคณะ
เออ
เอาให้ตื่นทั้งฟางเลย
อย่าว่านี่ลูกพี่อย่าว่า
มาแล้วมาแล้วโอ้ย นี่เจ้านำเงินก็มาโผล่อยู่นี่นะคะอยู่หมู่บ้านช้าง พอดี เอาหินมาลงค่ะเอาหินมาลง FC จะเห็นเมื่อคืนนี้เนาะเมื่อคืนนี้รถไปขึ้นหินแล้วก็ พัดออกมาเอาหินลงเสร็จก็เลยเจอกันที่นี่นะคะเพราะว่ามีนัดเจอกันที่นี่แล้วเดี๋ยวเสร็จจากนี่ไปกันต่อค่ะ เราจะ พาเจ้านำเงินไปเข้าวัดนะคะไปเข้าวัด แล้วรอติดตามนะคะว่าจะไปวัดไหนนะคะไปทำอะไรนะคะรอติดตามนะคะ จะขนอะไรไปนะคะ ก็รอติดตามรอดูในคลิปนะคะ FC ว่าจะไปที่ไหน นี่เดี๋ยวเรารอคุณหมอนะคะมาเพราะว่าช้างตอนนี้อาการแรงแล้ว อาการ เข้าไม่ได้แล้วควานเข้าไม่ได้แล้ว <laughs> เอาช้างมาแข่งกับรถพ่วงไหม <laughs> เอาเร็วเอาช้าง
รีบเลยมาเลย
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เออ ดู
ลงมาลงมา มึงมาเปิ้ลตัดอะไรมึงไอ้ฮานี่
เขาบอกว่าขี่ช้างแข่งกับรถพ่วงไหมบอกสองเสาเขาว่า ดูเบิ้ลตัด ตายแล้วตะเอียวขี่ช้างเบิ้ลตัดให้ดูหน่อยแล้ว สามช่าด้วยอีก เข้าไม่ได้เลยตอนนี้ช้างหมายเลข9ตัวนู้นน่ะ
9
<laughs> นู่นน่ะช้างหมายเลข9 เข้าไม่ได้เลย ต้องใส่อะไรนะ เบอร์5ประหยัดไฟ
ขี่รถสุดท้ายไอ้ต้าใช่ไหมคนสุดท้าย
ใช่
ไอ้ต้าไอ้ต้า
นี่เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะว่าเราจะไปที่ไหนนะคะช่วงบ่ายนะคะอันนี้เป็นช่วงเช้านะคะ ลงหินเสร็จนะคะก็นี่เลยอยู่กันตรงนี้
เห็นบอกว่ามันจับของเฮียเต็กหรอก เฮียเต็กแน่เฮียเต็กดันใส่มันจับของเฮียเต็กดึงมา
โอ้ยเหวี่ยงไปเหวี่ยงใครอยากแวะมาเที่ยวนะคะหมู่บ้านช้างนะคะก็แวะมาได้นะคะมาดูมาชมนะคะการแสดงนะคะหรืออยากมาขี่ช้างนะคะ ก็มาได้นะคะ ถ้าคนไหนที่เป็น FC ช่างเอี่ยวนะคะอยากจะมานะคะแล้วก็อยากเจอนะคะก็ต้องโทรคุยกันก่อนนะคะนัดวันนัดอะไรกันเนาะเพราะว่าช่างเอี่ยวไม่ได้อยู่ที่นี่ตลอดนะคะก็อยู่ที่บ้านนะคะจากบ้านมาก็ใช้เวลาประมาณน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงได้ประมาณนั้น 30-40 นาที ประมาณนี้นะคะประมาณ30 นาทีนะคะถ้าอยากจะเจอกันนะคะนัดเจออยากเจอช่างเอี่ยวด้วยอย่างนี้ก็นัดนะคะ นัดวันกันก่อนแล้วก็มานะคะเดินทางมา ก็ FC คนไหนที่มียังไงเนาะใจรักสัตว์นะคะรักช้างนะคะแต่ช้างอ่ะมันเป็นสัตว์เขาเป็นสัตว์ใหญ่นะคะคือว่าเราก็นับถือกันเนาะว่าเป็นสัตว์ใหญ่ที่แบบคู่บ้านคู่เมืองเนาะมานานแล้วนะคะแม้กระทั่งคู่กับ ทางพระมหากษัตริย์เนาะก็ เนาะขึ้น มีชาติศาสนาก็เราก็จะมีเกี่ยวกับช้างทั้งนั้นเลยส่วนมากนะคะ แล้วก็เป็น อะไรอ่ะ
ไม่จะไป
ดังด้วยของสุรินทร์เนาะมาสุรินทร์ก็ สุรินทร์ก็ถิ่นช้างใหญ่นะคะ
แล้วค่อยกำลังยางไป
มาสุรินทร์ก็ต้องได้เจอช้างนะคะ
มาอย่างไรเลย
ก็จะมีหมู่บ้านช้างดูเขาหันเนี่ยดูเขาไม่ยอมแล้วไงดูเขาแบบเดือดไปคือเขาก็จะหันออกหาและเพราะว่าเขาเตรียมที่จะสะบัดใส่นะคะตอนนี้อาการเขาก็เริ่มแล้วเขาก็จะตกมันเต็มๆจริงๆก็เดือนหน้า มันจะ
ธรรมดามันตกมันครั้งแรก5
ครบขวบ
กรกฎาคม
ครบรอบของเขาเขาก็จะตกเวลาเดิมๆแล้วก็เหมือนคล้ายๆอาจจะคล้ายๆคนเป็น รอบเดือนอย่างนี้เลยเนาะเนี่ยค่ะรอบทุกเดือนวันนั้นวันนี้อันนี้ก็คล้ายๆกันเหมือนเขาจะตกปีละครั้งปีหนึ่งตกครั้งหนึ่งก็จะเป็นค่ะขวบของเขาก็จะเป็น
แล้วแต่บางเชือกปีละสอง
ก็กรกฎานะคะ ของเขา ของพลายทองคำนะคะ ก็จะตกเดือนกรกฎา ตอนนี้ก็คืออาการเริ่มแล้ว คือเริ่มที่จะไม่ฟังควาญแล้วค่ะ ควาญคือเขาจะแบบเหมือนลืม เหมือนไม่รู้แล้ว แล้วก็ไม่รับฟังด้วย ลืม เหมือนลืมไปเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้อาการ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะคะ แต่ก็คือช้างอ่ะ เขาเป็นช้างสัตว์ใหญ่เนาะ เขาแรงพละกำลังเยอะ บางทีอ่ะเห็นเขาอ่ะตัวเล็กๆ อย่างตัวนู้นอ่ะเล็ก มันมีเล็กกว่านั้นอีก แต่เล็กกว่านั้นอีกอ่ะ เขาก็จะมีอาการม้วนงวง ถ้าเขาแบบไม่เล่นไม่เอาไม่อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะม้วนแล้วเขา ถึงแม้เขาจะตัวเล็กแต่แรงเขาเยอะนะคะ ถ้าเขากระทืบมา ถ้าเขาทำเรามาเนี่ย คือแรงเขาเยอะมาก มันก็เลยต้องมีอุปกรณ์นะคะ ที่ต้องแบบป้องกันตัวเนาะ มันไม่ได้ว่าเราทำร้ายเขานะคะ มันเป็นการป้องกันตัวเรานะคะ เพราะว่าเราอ่ะก็เป็นมนุษย์เนาะ เป็นคนที่แบบว่าแรงเราอ่ะไม่ได้สู้เขา ไม่ได้ถึงขนาดถึงเขานะคะ มันก็จะต้องมีมีด มีหอก มีอะไรที่ตะขออย่างเงี้ยค่ะ ที่เพื่อป้องกันนะคะ ป้องกันตัวเราเองนะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ FC เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ ว่ายังไง ก็บ๊ายบายค่ะ